สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับแล้วก็พี่น้องนะครับ FC ทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยลาวEXTRAนะครับแล้วก็หวยลาวทีวีนะครับงวดประจำวันที่ 20 นะครับเดือนมกราคม 2566 นะครับผม ก็สำหรับแนวทางหวยลาวEXTRAนะครับของเรา วันที่ 19 นะครับ เข้าแค่ตัววิ่งนะครับวิ่ง 3 นะครับ ผมเน้นให้ 32 แล้วออก 43 นะครับ ผมมาแค่เลขวิ่งนะครับผม ถ้าเกิดใครเอา 3 ไปวิ่งรูดก็เข้าไปที่ 43 นะครับ หลัก 4 ก็เน้นอยู่เนาะเน้น 94 ออก 40 43 นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆเข้าแค่ เลขวิ่งนะครับส่วนลาวทีวีนะครับ ตอง 6 นะครับพี่ๆกับ 75 เนาะมาได้ไงไม่รู้ตอง 6นะครับก็เน้นไป 86 ออก 66 นะครับ 2 ตัว ลาวทีวีนี้หลุดนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ๆก็แนวทางนะครับก็ทำมาจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแต่ก็มีเข้านะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับก็รับชมเป็นแนวทางก่อนเนาะนะครับแนวทางเดินดีค่อยตามนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางวันนี้นะครับผม ก็พี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ สำหรับนะครับแนวทาง ลาวEXTRAนะครับเช้าวันที่ 20 นะครับพี่ๆตัววิ่งนะครับผมให้ไปที่ เลข 9 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 5 นะครับผม ประกบคู่นะครับก็จะมี 90 93 94 50 53 54 นะครับผม 3 ตัวนะครับ3ตัวให้ไปที่ 594 950 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ 50 แล้วก็ 53 นะครับตัวเจาะ อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวเด่นตัวเจาะนะครับพี่ๆไม่ต้องตามผมก็ได้เนาะนะครับลองรับชมซื้อว่า 9 ผมให้ 3 คู่เนาะก็พี่ๆลองพิจารณาดูนะครับ5นะครับผมก็ให้ 3 คู่เนาะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ส่วน ลาวทีวีนะครับลาวทีวี ลาวทีวีผมให้ วิ่งไปที่5นะครับ สายรูดให้ไปที่1นะครับพี่ๆประกบคู่นะครับ15 16 17 56 57 59นะครับ ส่วน3ตัวผมให้ไปที่517 159นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเน้นเนาะตัวเน้นก็จะเป็นในที่17 16 59นะครับผม ก็แนวทางหวยลาวEXTRAแล้วก็หวยลาวทีวีนะครับวันที่20เนาะวันศุกร์นะครับก็ขอให้มาปังๆเฮงๆทุกๆคนนะครับพี่ๆเนาะผิดพลาดประการใดนะครับต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับทุกๆแนวทางทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆสมาชิกที่คอยเป็นกำลังใจให้แอดนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับขอให้เฮงๆปังๆนะครับผมกราบสวัสดีครับ